ขอบคุณพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้สำหรับการนมัสการพระองค์ ก็มีพี่น้องบางส่วนนะครับที่ ได้ อยู่นมัสการพระเจ้าที่บ้าน เพราะว่า ในคริสตจักรพระพรของเรานะครับเราได้ บอกกับพี่น้องแล้วเราก็ตอบสนองต่อทั้งนโยบายของสภาคริสตจักรแล้วก็ของทางภาครัฐนะครับ ว่าถ้าพี่น้องไม่สะดวกนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับก็อยู่นมัสการพระเจ้าที่บ้านนะครับ แต่ในเช้าวันนี้นะครับที่คริสตจักรของเรานะครับเราก็มีมาตรการต่างๆอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เจลที่เราใช้ในการล้างมือนะครับนะ แล้วก็เรื่องของแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับที่เราได้ ใช้นะครับรวมทั้งหน้ากากผ้าอนามัยที่เราได้แจกให้กับพี่น้องในคริสตจักรของเราทุกคนที่มานมัสการพระเจ้านะครับนั่นคือสิ่งที่คริสตจักรได้จัดเตรียมไว้รวมทั้งเรื่องของ แก้วน้ำนะครับเราก็ใช้แก้วน้ำส่วนตัวของแต่ละคน นะครับแก้วดื่มกาแฟ ของแต่ละคนที่ดื่มแล้วก็ทิ้งไปเลยแก้วกระดาษนะครับแล้วก็อาหารนะครับที่เราได้จัดเตรียมอาหารเป็น เอ่อ เป็นกล่องๆไว้นะครับเป็นถุงไว้ให้กับพี่น้องที่จะ นำไปทานที่บ้านหรือว่าจะทานที่นี่ก็แล้วแต่พี่น้องสะดวกนะครับ นั่นในสถานการณ์เช่นนี้นะครับในคริสตจักรของเราก็ได้มีการเตรียมการต่างๆหลายๆอย่าง เราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เราได้มีการเตรียมการในทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งเหล่านี้เพื่อให้พี่น้องที่มานมัสการพระเจ้าได้มีความสบายใจนะครับมีความปลอดภัยจากสิ่งต่างๆนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าคนทั่วโลกนั้นก็ได้อธิษฐาน วิงวอน แล้วก็ทูลขอต่อความเชื่อของแต่ละคน เพื่อการรักษาการปลดปล่อยจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในเวลานี้ โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งก่อให้เกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจหนี้สินและหน้าที่การงานต่างๆจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศเราเท่านั้นนะครับทั่วโลกทีเดียว สำหรับคริสตชนนะครับก็เช่นกัน เราก็อธิษฐาน เพราะว่าการอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้มอบหมาย สิทธิพิเศษให้กับเราทั้งหลายทุกคนในการที่จะอธิษฐานวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าการอธิษฐานนั้นเป็นการพูดคุยเป็นการสนทนากับพระเจ้า เป็นการสรรเสริญเป็นการขอบคุณพระเจ้าและเป็นการที่เรา ยกย่องพระนามของพระองค์เพราะว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรา พระเจ้าทรงเลี้ยงดูพระเจ้าทรงปกป้องชีวิตของเราแม้เราอยู่ในภัยอันตรายต่างๆก็ตามเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดบอกว่าแม้ข้าพเจ้าเดินในหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพเจ้าไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย เรามีพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางเรา ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ตายแล้วตายเลยแต่เป็นพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่ ฉะนั้นหัวข้อในเช้าวันนี้ ผมจะเทศนาในเรื่อง จงอธิษฐานหรือว่าอธิษฐาน แน่นอนครับพี่น้องครับว่าการอธิษฐานนั้นเนี่ย ในพระคำของพระเจ้านั้นได้เน้นในภาคของการปฏิบัติ ไม่ใช่เรื่องของความรู้ทางสมอง หรือว่าการเรียนรู้จากหนังสือ แต่เป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจที่จะอธิษฐานที่จะพูดคุยที่จะสนทนากับองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะการอธิษฐานนั้นเนี่ยนะครับพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของเรา แน่นอนครับนะ เราเคยเห็นประสบการณ์ตัวอย่างของหลายๆคน เมื่อเขาอธิษฐาน เพื่อ เรื่องของ การเพาะปลูกต่างๆถ้าเป็นพี่น้องของเราที่ทำด้านการเกษตรพระเจ้าก็อวยพรผลผลิตทางการเกษตรเขามากมายที่จะเกิดผลอย่างมากมาย พี่น้องในคริสตจักรของเราอธิษฐานเพื่อที่อยู่อาศัย พระเจ้าก็จัดเตรียมที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องเมื่อเรามองย้อนหลังก่อนนั้นเราไม่มีอะไร บ้านก็เช่าเขา แต่เมื่อเราอธิษฐานกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ขยันทำมาหากิน อธิษฐานเพื่อที่อยู่อาศัยพระเจ้าให้ที่อยู่อาศัยกับเรา ก่อนนั้นเราเคยใช้รถยนต์ใช้มอเตอร์ไซค์ใช้รถยนต์มือสองมือสามมือสี่เดี๋ยวนี้เราใช้ป้ายแดงกันนะเราขอบคุณพระเจ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าขอกับพระเจ้าและพระเจ้ารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็น ในเวลานี้ของเราพระเจ้าก็จะประทานสิ่งเหล่านี้ให้ฉะนั้นการอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราด้วยเช่นกัน ถ้าคำอธิษฐานของเราสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ เราเห็นว่า ปัจจุบันนี้ ปัญหาเรื่องที่จอดรถนะครับเรามีความจำกัดเพราะว่าพระเจ้าอวยพรเรามากมายนะครับนะนะอวยพรจนเราต้องหาที่จอดรถแต่ก็มีที่จอด เราขอบคุณพระเจ้าฉะนั้นคำอธิษฐานของเรานั้นเป็นคำอธิษฐานที่ไม่ล้มเหลวเป็นคำอธิษฐานที่เกิดผลเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างจริงจัง ผมจึงบอกว่านี่แหละคือสิทธิพิเศษที่พระเจ้าให้กับเราในการอธิษฐาน ในพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกา บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด บทที่สิบห้าข้อสิบเจ็ดข้อเดียวนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราเรายืนขึ้นอ่านพระคัมภีร์พร้อมกันนะครับพี่น้องครับเรายืนขึ้นนะครับบทที่ ห้าข้อที่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดสั้นมากๆเลยนะครับนะแต่เราจะพูดพร้อมกัน ในพระคำของพระเจ้าที่ พระเจ้าได้ตรัสกับเราในเช้าวันนี้ สามสี่ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ เชิญนั่งครับแค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละครับ นะ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอแน่นอนครับหัวข้อในเช้านี้คืออธิษฐานจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอทำไมเราต้องอธิษฐานครับทำไม แน่นอนมันต้องมีประโยชน์ เพราะว่าการอธิษฐานนั้นเนี่ย ทำให้เราได้รับกำลังจากพระเจ้า เมื่อเราอธิษฐานเราจะได้รับกำลังได้รับการหนุนใจเป็นกำลังฝ่ายจิตวิญญาณแม้วันนี้ เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยฝ่ายร่างกาย วันนี้เราอาจจะมีปัญหา ฝ่าย ร่างกายและนำไปสู่ฝ่ายจิตใจได้แต่การอธิษฐานเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์กับเราทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตใจได้ ทำให้เราได้รับการหนุนใจ ได้รับพระพร ฝ่ายร่างกายด้วยเพราะว่าพระเยซูจะตอบคำอธิษฐานของเราในตอนนี้พระวจนะของพระเจ้าบอกกับเราว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าในการอธิษฐานนั้นทำให้เราได้รับคำตอบในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่เจ็ด ยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่เจ็ดว่ายังไงครับขอคนหนึ่งลองเปิดแล้วอ่านนะครับ ต้องขออภัยนะครับวันนี้เทศนาด้วยจับด้วยนะครับเพราะว่ามันจะหลุดนะครับมันอึดอัดนิดหน่อยแต่ก็ต้องต้องใส่ครับยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่เจ็ดว่ายังไงครับ
ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเรา และถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่าน ท่านจะขอสิ่งใดที่ที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น
ครับขอบคุณมากแม้แต่เสียงคนอ่านนะครับก็เสียง มีผ้าปิดเหมือนกันหน้ากากอนามัยนะครับนะก็เลยอู้ๆนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นพระคำของพระเจ้าตอนนี้บอกกับเรานะครับว่าเมื่อเราเข้าสนิทในพระเยซูคริสต์ชีวิตของเราจะเกิดผลนั่นหมายความว่าเมื่อเราอธิษฐานเพราะการอธิษฐานคือการติดสนิทกับพระเยซูคริสต์เหมือนกันเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าเราก็ได้รับกำลังใช่ไหมครับเมื่ออธิษฐานเราก็ได้รับกำลังจากพระเจ้า แล้วในพระธรรมยอห์นก็บอกเราต่อไปว่าเมื่อท่าน ห่างจากเราแล้วเมื่อท่านไม่ได้อธิษฐานท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยฉะนั้นพระคำของพระเจ้าบอกกับเราชัดเจนในตอนนี้นะครับนะบอกกับเรางั้นเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าเราได้รับกำลัง เมื่อเราห่างจากพระเจ้า ชีวิตของเราก็หมดกำลัง หมดเรี่ยวแรงเหมือนกับกิ่งนะครับที่จะต้องติดกับลำต้นใช่ไหมครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เขาติดกับลำต้นขออภัยครับลำต้นนั้นก็จะได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างดี เกิดผล ฉะนั้น อย่าให้เราหยุดในการอธิษฐานโดยเฉพาะในวันนี้จำเป็นครับที่เราจะต้องอธิษฐานกันอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานส่วนตัวที่บ้าน นะอธิษฐานเจาะจงนะเราจะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานเพื่อหน้าที่การงานของเราอธิษฐานเพื่อสุขภาพของเราเพื่อลูกหลานของเราเพื่อประเทศชาติของเรา ผมเชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่อาจจะมีคำถามหลายๆอย่างหมดกำลังใจแต่เมื่อเราอธิษฐานนะครับ เพื่อประเทศชาติของเราพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ดีกับเรา เราจะผ่านพ้นความมืดมิดต่างๆไปได้ เราจะก้าวไปด้วยกันสู่ความสำเร็จเราขอบคุณพระเจ้างั้นคริสเตียนเราต้องอธิษฐาน ประการที่สองทำไมเราต้องอธิษฐาน เพราะว่าการอธิษฐานนั้นจะทำให้เราสามารถผ่านพ้นการทดลองได้การอธิษฐานนั้นเนี่ย ทำให้เราผ่านพ้นการทดลองอย่าลืมนะครับว่าการทดลองนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคน เหมือนกับความทุกข์ยากมันเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราเห็นว่าแม้แต่สาวกของพระเยซูคริสต์เอง ก็พบสิ่งเหล่านี้ แม้แต่คนที่ใกล้ชิดคนที่เห็นการอัศจรรย์คนที่ติดตามพระเยซูคริสต์เขาก็พบกับการทดลองเหมือนกันเราจำเหตุการณ์ที่ ภูเขาเมื่อกอกเทศได้ไหมครับ ขณะที่พระเยซูคริสต์ ใกล้ จะเข้าสู่ การ ตัดสินอย่างอธรรมของผู้นำในเวลานั้น และพระเยซูคริสต์นั้นใช้เวลาในการอธิษฐานพาสาวกของพระองค์ไปด้วยที่ภูเขามะกอกเทศ แต่สาวกของพระเยซูคริสต์ในเวลานั้นไม่ได้สนใจ นะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยก็แล้วแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการอธิษฐาน ทำให้เขาทั้งหลายนั้นหมดกำลังและหลับไป พระคำของพระเจ้าในมาระโกบทที่สิบสี่ข้อสามสิบแปดบอกกับเราว่าจงเฝ้าระวังอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ต้องถูกทดลองจิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนกำลังอยู่ฉะนั้นพี่น้องครับ การอธิษฐานนั้นสามารถทำให้เราผ่านพ้นการทดลองได้วันนี้มีการทดลองเกิดขึ้นกับเรามากมายทีเดียวในชีวิต ยิ่งโดยเฉพาะสังคมที่บอกว่ามีการพัฒนามีความสะดวกสบายมีสตุ้งสตังเนี่ยนะครับนะก็ทำให้เราละเลยเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ ทำให้หลายคนนั้นไม่มีเวลาอธิษฐานกับพระเจ้าแต่มีเวลาในการสนใจกับโซเชียลมีเดีย มีเวลาสนใจกับการแสวงหาสิ่งอื่นฝ่ายเนื้อหนัง ไม่มีเวลาที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า งั้นแน่นอนครับเมื่อเราไม่มีเวลาอธิษฐานกับพระเจ้าก็ทำให้เราพ่ายแพ้ต่อการทดลองได้ เราให้ความสำคัญสิ่งอื่นก่อนพระเจ้า เราให้ความสำคัญกับเงินทองก่อนพระเจ้า เราคอร์รัปชันเวลาของพระเจ้า เวลาของพระเจ้าแต่เราไม่ให้พระเจ้า ยันหลายครั้งทีเดียวนะครับทำให้เราละเลยไม่มีเวลาอธิษฐาน บางคนบอกอาจารย์ก็อธิษฐานอยู่ก่อนทานอาหาร นั่นไม่ใช่การอธิษฐานหรอกครับอย่างนั้น อันนั้นเป็นการขอบคุณพระเจ้า การอธิษฐานต้องใช้เวลามากกว่านั้นใช้เวลานานใช้เวลาในการอธิษฐานอย่างเจาะจง บางคนก่อนนอนก็บอกว่าอธิษฐานและนอนอธิษฐานก็มี ยังไม่ทันอาเมนหลับไปก็มี ฉะนั้นพี่น้องครับการอธิษฐานนั้นเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะผ่านพ้นการทดลองได้ งั้นไม่แปลกครับทำไมหลายคนแพ้การทดลองเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราขาดการอธิษฐาน งั้นการอธิษฐานสามารถทำให้เราผ่านพ้นการทดลองได้อย่าลืมนะครับว่ามารซาตานนั้นมันยังคงทำงานของมันอยู่ และหน้าที่ของมารซาตานนั้นมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย มันไม่ได้มาเพื่อหวังดีมันมาเพื่อจะดึงเวลาของเรามันมาเพื่อต้องการให้เรานั้นใช้เวลาในการ ทำสิ่งอื่นคอร์รัปชันเวลาของพระเจ้าก่อน เอาเวลาของพระเจ้าไปทำอย่างอื่นก่อนไปนอนตื่นสายไปทำมาหากินก่อน เราต้องแบ่งเวลาให้ถูกพี่น้องครับ งั้นเราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตพี่น้องครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับมารซาตานการทดลองต่างๆพร้อมที่จะจู่โจมเราตลอดเวลา ขอพระเจ้าช่วยเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องบางส่วน นมัสการพระเจ้า บางคนอาจจะสุขภาพไม่ดีแต่ก็ยังนมัสการพระเจ้าอยู่ที่บ้าน บางคนมานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรขอบคุณในความเชื่อของท่านเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ต้อง ได้รับการ อวยพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย ขอบคุณพระเจ้า ถึงแม้เรามานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรเราก็มีมาตรการของเรา ในการดูแลความปลอดภัยต่างๆฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องนั้นได้ให้เวลากับพระเจ้าให้เวลาในการ มานมัสการให้เวลาในการแสวงหาพระเจ้าให้เวลาในการรับใช้พระเจ้าให้เวลาในการมีส่วนกับภารกิจของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเรา อธิษฐานกับพระเจ้าเราจะผ่านพ้นการทดลองได้ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเห็นความสำคัญเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆคือการอธิษฐานแต่ให้เราใช้เวลาในการอธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐานเผื่อคริสตจักรอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วยอธิษฐานเผื่อสำหรับประชาชนชาวไทย อธิษฐานเผื่อประเทศของเราเผื่อผู้นำในการบริหารปกครองประเทศที่พระเจ้าจะอวยพรประทานสติปัญญาในการแก้ไขและประทานนำสิ่งที่ดีสู่ประชาชนจำนวนมาก เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเงินเมื่อเราอธิษฐานเราจะผ่านพ้นการทดลองไปได้ และประการที่สาม ทำไมเราต้องอธิษฐาน เพราะการอธิษฐานนั้น เพื่อให้เราได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้า จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอการอธิษฐานแน่นอนครับเป็นการพูดคุยเป็นการสนทนากับพระเจ้าเป็นการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าและพระเจ้าจะตอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับเรา อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าของเรานั้นเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าที่ตายแล้วตายเลย พระเจ้าที่เป็นขึ้นมาจากความตายอย่าลืมนะครับในเดือนหน้าเราจะมีการระลึกถึง ในพิธีการฟื้นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ วัน Good Friday นะครับวันที่เท่าไหร่ครับ Good Friday นะวันศุกร์ในเดือนหน้านะครับนะวันศุกร์ที่ สิบใช่ไหมครับศุกร์ที่สิบแล้วก็วันอีสเตอร์นะครับวันที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายในเดือนเมษายนฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าไม่ใช่คำอธิษฐานที่ พูดออกไปจากปากเราแล้วก็หายไปเลย นะครับแต่คำอธิษฐานตรงนี้เป็นคำอธิษฐานที่พระเจ้าทรงฟังและพระเจ้าจะช่วยเรา เราเห็นภาพตัวอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาเดิม ในพระธรรมอพยพ บทที่สาม ข้อเจ็ดและข้อแปดได้กล่าวไว้อย่างนี้ผมจะให้พี่น้องฟัง อพยพนะครับบทที่สามข้อเจ็ดและข้อแปดบอกว่า พระยาเวห์ตรัสว่าเราเห็นความทุกข์ของประชากรของเรา ที่อยู่ในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของพวกเขาเพราะการกดขี่ของพวกนายทาสเรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขาเราลงมาเพื่อช่วยเขาให้รอดพ้น ขอบคุณพระเจ้า ผมต้องการที่จะให้พี่น้องเห็นในข้อที่เจ็ดที่พระคำของพระเจ้าบอกว่าพระยาเวห์ตรัสว่าเราเห็น ความทุกข์ของประชากรของเรา เราได้ยิน เสียงของพวกเขา เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆขอบคุณพระเจ้า งั้นพระเจ้าที่เรามานมัสการในเช้าวันนี้เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่เพราะเห็นเพราะได้ยินและรู้ และไม่ใช่เฉยๆพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารู้แล้วพระเจ้าลงมาเพื่อช่วยเขาให้รอด พี่น้องครับ ไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์นั้นพระองค์จึงเสด็จมา พระองค์ไม่ได้เสด็จมาเพื่อให้คนมายกย่องสรรเสริญพระองค์ แต่วัตถุประสงค์ใหญ่ของการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์นั้นมาเพื่อช่วยเราให้รอดพ้นจากความบาปผิด ให้รอดพ้นจากกฎแห่งกรรมเวรกรรมต่างๆนั่นคือการมาของพระเยซูคริสต์มาเพื่ออวยพรเรามาเพื่อช่วยเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หลุดพ้นจากความบาปผิดต่างๆหลุดพ้นจากเวรกรรมกฎแห่งกรรมต่างๆนี่คือการมาของพระเยซูคริสต์งั้นไม่แปลกนะครับในตอนนี้พันธสัญญาเดิมที่พูดไว้เป็นพันๆปีแล้วว่าพระเจ้าเห็น พระเจ้าได้ยินและพระเจ้ารู้พระเจ้าจึงมาเพื่อช่วยประชากรของพระองค์ให้รอดนำพาเขาไปอยู่ในประเทศในแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในเวลานั้น เหมือนกันครับ พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์มาเพื่อช่วยเรางั้นวันนี้เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเรา อธิษฐานถึงเรื่องอะไร การเรียนผมนั่งเฝ้าขออภัยครับผมนั่งเฝ้า รอฟังผลการสอบของ อนุชนของเรา ผมเชื่อพระเจ้ามีคำตอบที่ดีไม่ว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นพระเจ้าจะให้คำตอบที่ดีเหมาะกับเราทุกคน ที่บางคนนั้นกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ เราเห็นผลการเรียนของเด็กเราหลายคนลูกหลานเราที่ดีขึ้น พระเจ้าอวยพรได้ พระเจ้าสามารถที่จะช่วยได้ในสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าสามารถช่วยในด้านของจิตวิญญาณไม่ใช่แค่เนื้อหนังอย่างเดียวด้วย พระเจ้าสามารถช่วยหลุดพ้นจากเวรกรรมต่างๆความบาปผิดต่างๆพี่น้องครับ ผมอยากจะบอกว่านี่คือลักษณะของพระเจ้าเราจึงต้องอธิษฐาน เราจึงต้องอธิษฐาน วันนี้ผมอยากจะบอกว่า ประเทศไทยทั่วโลกเราได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า และแน่นอนครับคริสตจักรในประเทศไทยคริสตจักรทั่วโลกเราอธิษฐานเพื่อสิ่งเหล่านี้ เราอธิษฐานเพื่อสิ่งเหล่านี้ที่พระเจ้าจะปลดปล่อยเราออกจากสิ่งเหล่านี้เราจะผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย เราไม่ได้นมัสการพระเจ้าที่ตายแล้ว แต่นมัสการที่ฟื้นจากความตายและพระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย และพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเราพี่น้องครับ พระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเราพระเจ้าจะช่วยกู้เราจากสิ่งต่างๆในวันนี้ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าอธิษฐานเป็นการส่วนตัว อธิษฐานร่วมกันที่คริสตจักร ระลึกถึงอยู่เสมอสำหรับสิ่งเหล่านี้ อธิษฐานเพื่อพี่น้องของเรา เพื่อครอบครัวเราเพื่อตัวเราเอง ที่เรานั้นจะดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา ไม่เกิดความกลัวไม่ตื่นตระหนกแต่จะวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอธิษฐานเพื่อประเทศชาติของเรา ที่เราจะผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้ นี่คือวิสัยของคริสเตียนคริสตชน ขอพระเจ้าช่วยเราครับพี่น้องเราจะจบลง ด้วยการอธิษฐาน ในเวลานี้ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรด ที่จะฟังคำอธิษฐานและการนมัสการในเช้าวันนี้ของข้าพงค์ทั้งหลายด้วย ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเราทั้งหลายที่มานมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้ หลายคนที่มีหัวใจในการแสวงหาและรับใช้พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเขา ขอพระเจ้าปกป้องเขาจากโรคร้ายต่างๆและขอพระเจ้าอวยพรกิจการต่างๆที่เขาทำนั้นจะได้รับการอวยพรเขาจะอยู่ที่ไหนเขาจะเป็นพรที่นั่นที่บ้านที่ทำงาน ข้าแต่พระเจ้ายิ่งกว่านั้นขออธิษฐานเพื่อประเทศไทยที่เราทั้งหลายอยู่อาศัย ขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทยอวยพร คณะรัฐบาลผู้บริหารผู้มีส่วน ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ขออธิษฐานเพื่อสำหรับ โรคร้าย ไวรัส โควิด สิบเก้า ขอพระเจ้าทรงโปรดประทาน สติปัญญากับผู้แก้ไข และขอพระเจ้าทรงนำโรคร้ายต่างๆนี้ที่จะออกไป จากประเทศไทยของเรา จะไม่มีคนไทย ที่ติดจากโรคเหล่านี้ ขอพระเจ้าทรงช่วยที่จะมียาในการรักษา หรือขอพระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ที่จะอวยพรประเทศไทยของเรา ให้ผ่านพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้ด้วย ขอสันติสุขและความชื่นชมยินดีของพระองค์ ที่จะอยู่กับคนไทยอีกมากมาย ที่วันนี้บางครั้งเราอาจจะมีความวิตกกังวลมีความกลัวตื่นตระหนกต่อข่าว เท็จบ้างข่าวจริงบ้าง ผสมกันไปขอพระเจ้าให้สันติสุขของพระองค์กับคนไทยทุกๆคนด้วย เราขอบคุณพระองค์ในเวลานี้อวยพรพี่น้องของทั้งหลายในเช้าวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน